นี่พี่ไลฟ์ลงช่อง Mathineehandmade นะคะ วันนี้ลุงพาไปไหน
ไปโรงพยาบาลนครพิงค์
วันนี้จะไปโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ ออกจากพร้าวมาแล้ว ใกล้ถึงวัดหลวงปู่แหวนเนาะ
ใช่
เมื่อคืนฝนตกใช่ไหมลุง
ตกนิดเดียว
เมื่อคืนฝนตกนิดนึงนะคะ พอได้ชุ่มชื่นเนาะ
ใช่
ตอนนี้เวลา 9:40 น.ค่ะ วันนี้วันที่ 16 ไปหาหมอค่ะ
นี่ขวามือนี่ครับ
นี่ดอกไม้เลยค่ะ
โอ้
น่าจะเป็นตะแบกอะลุง
เดี๋ยวจะไปปลูกบ้างนะ
มันจะมีอินทนิลนะ
จะมีอะไรอีก
แล้วก็สะเหลา เมื่อคืนฝนเทลงมาเนาะ เทลงมาแป๊บเดียว
มีนิดเดียวไม่เยอะเท่าไหร่
ดินยังไม่ชุ่มเลยค่ะ มันตกแป๊บเดียวเอง อันนี้เป็นถนนออกจากพร้าวมาเพื่อเข้าเชียงใหม่นะคะ พี่เมย์ไออะค่ะ ก็หาหมอที่โรงพยาบาลพร้าว หมอโรงพยาบาลพร้าวก็เอาน้ำลายไปเพาะเชื้อ ก็ไม่เจออะไรนะคะ เอ็กซเรย์ปอด ปอดก็ปกติ แต่ว่ามันก็ยังไอ ไอแล้วมันก็นอนไม่ได้ พอพี่เมย์นอนไม่ได้ ลุงนินก็นอนไม่ได้ตามนะ ตอนแรกมันไอเฉพาะกลางคืน ตอนนี้มันไอกลางวัน
นอนไม่ได้ทั้งคู่
แล้วก็เมื่อวานหมอเขาก็เลยออกจดหมายให้ใช่ไหมลุง หมอออกใบส่งตัวให้ จริงๆแล้วอ่ะใบส่งตัวตัวเนี้ยมันจะใช้นู่นนะคะวันที่ 5 เมษายน ใบก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ ต้นงิ้วอ่ะมันโรยไปหมดแล้วค่ะ อันนี้ต้นงิ้ว เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะ เน็ตมันอาจจะมีหลุดบ้างนะ
อาจจะเป็นหมอกควันก็ได้นะ
ตามสัญญาณนะ มันเป็นหมอกควันนะคะ ตรงนี้ที่เห็นนะ
หมอกควันนั้นไอก็ได้
<coughs> มันไอมันเป็นน้ำลายเหนียวๆนะลุงเนาะ น้ำลายเหนียวๆเป็นฟองอะค่ะ แล้วก็มันจะคันคอยิบๆ ข้างหน้าที่เราเห็นประตูทางเข้าอะค่ะ วัดหลวงปู่แหวนค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ลุงนินโชว์ ผ่านวัดหลวงปู่แหวนแล้วค่ะ พอฝนตกลงมาต้นไม้มันก็เริ่มแตกใบเนาะ มันก็ค่อยสดชื่นมาหน่อย
ข้างบนเป็นพระธาตุนะ
ข้างบนนู้นเป็นพระธาตุนะคะ
วัดพระธาตุ
บนดอยอะค่ะ
วัดพระธาตุอะไรนี่ดูป้าย
พระธาตุมันจะติดๆหลุดๆนะ ที่เห็นข้างหน้านั้นเป็นหมอกควันนะคะ
ทางขวาก็มีวัดอีกนะ
ใช่ วัดเยอะมากเลยนะคะ แถวเนี้ย
ติดกันนะสาม
ภูเขาเราเหมือนกับเห็นไกลๆนะลุงนะ
อากาศก็ไม่เปิดเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะคะสลัวสลัว
จะมีเหมือนควันควัน หมอกควันอ่ะ
ถนนมันดึงๆนะ ถนนดึงๆนะลุงนะ ถนนมันดึงๆ
ผมก็ตัดต้นไม้
อากาศก็ไม่เปิดเท่าไหร่นะคะหมอกควันเยอะ พอเข้าหน้าแล้งทางเหนือจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่เมย์อยู่อำเภอพร้าวนะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ระยะทางจากอำเภอพร้าวถึงเชียงใหม่ก็ประมาณ90กว่ากิโล98ไม่ลง
นี่สภ.หล่มขอด ลำน้ำแม่โสน
แม่สูน เราจะเห็นดอยไกลๆนู่นนะคะถ้าเป็น นะลุงเนาะที่มันไม่มีหมอกควันมันจะเห็นต้นไม้ชัด แล้วก็เห็นภูเขาชัดมาก
หน้าหนาวเลย
หน้าหนาวอ่ะฟ้าจะสวยแต่ถ้าเข้าหน้าร้อนจะเป็นแบบเนี้ย
หน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ย
หน้าร้อนหน้าแล้ง ลำไยก็ติดลูกกันแล้วนะติดลูกเล็กๆ
หมอกควันก็มีไปทั่วสารทิศเลย
ใช่ <coughs> ค่าหมอกควันมันก็เกินด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยเจ้าคนแพร่ค่ะแต่อยู่นนท์เห็นคนเหนือก็ดีใจแล้ว <laughs> ยินดีที่รู้จักนะคะ พี่เมย์เข้าเชียงใหม่ค่ะวันนี้
ในโรงพยาบาลนครพิงค์
ไปโรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะ
ลุงนิน จัดไป
ลุงนินจัดให้ลุงนินบอกลำคาญ แต่พอหน้านี้เนาะหมอกควัน มันมา หมอกควันก็เยอะมากเนี่ยค่ะภูเขาข้างหน้านะคะเนี่ย ขวางอยู่ข้างหน้าทางก็จะเป็นคดเคี้ยวค่ะ
โค้งไปโค้งมาอย่างนี้
โค้งไปโค้งมา ตอนเมื่อ5 ปีที่แล้วก่อนที่จะมาอยู่พักอะลุงนินกลัวตอนนี้กลัวอยู่ป่ะ
กลัว
<laughs> ตอนนี้ก็ยังกลัว กลัวไม่เลิก
ก็อย่าประมาทนะ
เนี่ยหน้าหนาวอะสวยมากนะตรงเนี้ย
เป็นผัดใบ
ใช่ต้นไม้มันผลัดใบค่ะ
เป็น ไม้ผัดใบสวยดี
ใบมันยังไม่ออก
ทางโค้งนะ
เป็นทางโค้งแล้วตรงนั้นก็เป็นดอยนะลุงนะ เห็นอย่างเงี้ยคิดถึงหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวดอยจะสวยมาก โค้งไปตามลุงเลยค่ะ
แต่ถ้าหน้าฝนอ่ะมันจะเขียวชอุ่มเลย
ใช่ หน้าฝนอีกอย่างที่สวย แต่ถ้าหน้าแล้งก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้
ไม่ใช่ หมอกหน้าหนาว หมอก หวาน
ลงแล้วค่ะวืดแล้ว หนึ่งตรงกลางดอยหลวงอะค่ะก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ มาดูลุงนินขับรถเข้าโค้ง เป็นเพื่อนกันค่ะ คนที่เพิ่งเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะวันนี้พี่เมย์ไลฟ์ที่ช่อง Mathineehandmade นะคะ ที่ YouTube ค่ะ
เข้าเชียงใหม่
เราเข้าเชียงใหม่ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลนครพิงค์
ออกจากพร้าวเข้าโรงพยาบาลนครพิงค์ จนไปหาหมอจนโรงพยาบาลพร้าวหมอเขาบอกว่าไปโรงพยาบาลใหญ่เอาแล้วกันนะ ไปหาหมอเฉพาะทางว่างั้นอ่ะ เพราะหมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมยังไออยู่
เกี่ยวกับควันหรือเปล่า
ไม่แน่หมอก็บอกอาจจะเกี่ยว
ไม่ต้องลงไปภาคกลางบ้างนะ ไปลงไปแล้วก็ดีขึ้นนะ
ใส่ไออ่ะ
พวกคลองเดียว
มีที่ไม่ไออยู่คนเดียว ไอนี่มันไอเหนื่อยเลยนะไอแบบคันคออ่ะ อมก็แล้วนะพ่นก็แล้วนะก็แล้วนะ ยังไม่เห็นดีขึ้นเลย บ่นตัวเองค่ะบ่นตัวเอง ถ้าเป็นใบสักมันร่วงนะลุง นะ
ดวงอะข้างซ้ายนี่สวยอ้อป่ะ
ข้างซ้ายอ่ะต้นอ้อ
อ้อ
ต้นอ้อ ซ้ายมือก็จะเป็นภูเขานะคะ
ขวามือนี่ก็เป็นภูเขาจริงๆแล้วนะ
ใช่ ถนนมันจะเลาะตามภูเขาอะโค้งตามภูเขาต้นอ้อสวยนะ
สวยตอนนี้อ้อกำลังงามเลย
ใช่ เหมือนรถเยอะนะวันนี้
เยอะ
วันนี้วันอะไรนะลุง
มันพุ
นี่ก็ต้นอ้อเนี่ยข้างทางสวยจัง ถนนมันก็ใช่
ยังไม่ติดโลกเลย
สองข้างเลยนะคะซ้ายขวาเนี่ยเป็นภูเขานะ
ทางดีนะ ขับว่า80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอแล้ว
ตรงนี้ขับเท่าไหร่อ่ะ
บางทีก็80บางทีก็90
ตรงนี้ขับประมาณ80-90ค่ะเข้าโค้งได้สบายวันนี้ไอ้มดแดงมีแรงใช่ป่ะ
หลังจากไปเปลี่ยนไส้กรองเชื้อเพลิง
<laughs> งวดที่แล้วมดแดงไม่มีแรงลุงพาไปเปลี่ยนไส้กรองเชื้อเพลิงใช่ไหม เสียเงินแล้วมีแรงขึ้นนะไอ้มดแดง
เชียงใหม่71 กิโล
อีก71 กิโลนะคะถึงเชียงใหม่ ถนนจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงแม่แตงใช่ไหมลุง
แบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวพอเลยหลวงปู่ขาวเนาะ ก็จะขึ้นดอยลงดอยนิดนึง แต่เดี๋ยวนี้ เน็ตมันจะติดติดหลุดๆนะคะพอมันหลุดไปเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมต่อมันเอง ข้างหน้าที่เราเห็นนะเป็นต้นสักนะ ใบไปหมดแล้ว คนที่เข้ามาตกใจนะคะเดี๋ยวพี่เมย์ไลฟ์อะไรนะ วันนี้พี่เมย์ไลฟ์ที่ YouTube ช่อง Handmade นะคะ สองเท่า เข้าเชียงใหม่ค่ะ ตรงนี้ขับรถพาพี่เมย์ไปโรงพยาบาลนครพิงค์ เดี๋ยวไปลองเข้าโรงพยาบาลใหญ่ดูเพราะว่าโรงพยาบาลพร้าวก็ หาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมมันยังไอ ไอตั้งแต่เดือนอะไรลงเดือน11เนาะ ไอนานมากเลยนะคะ
ปอดก็ดีนะ
ปอดก็ดีนะเอ็กซเรย์ปอด2 รอบ 3 รอบ เอ็กซเรย์จนหมอจำซี่โครงได้หมดแล้ว <laughs> หมอก็บอกปอดก็ไม่เป็นอะไร
ยัง
เนี่ยถึงหลวงปู่ขาวแล้วค่ะ
ปู่ขาว
หลวงปู่ขาวอนาลโย ไม่มีผึ้งว่ะ ทางจะเริ่มขึ้นที่สูงแล้ว ตรงนินบอกสบายมาก กลัวเหมือนเดิม เน็ตมันไปตัดอยู่ตรงกลางดอยหลวงก็ พี่เมย์ก็หลุดไปเลยนะคะ
วัดเจดีย์พจน์เจติบรรพตใช่ไหม
เจ ดีบรรพตป่ะลูก เหมือนรถเยอะนะวันเนี้ย ทุกทีเราออกมาเราไม่ค่อยเจอใครอ่ะ
ก็ไปทำที่นี่พวกบริษัทต่างๆเข้ามา วัดเยอะนี่ก็วัดประตูโขง
ลงขอดไปตรงเนี้ย
นี่บ้านหลวงขอด
ใครที่ถักเสื้อ MF 137นะคะทำกันบ้านนะถัก double crochet ไม่มีโซ่นะคะพี่เมย์ขึ้น300ตัวค่ะแล้วก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ถึงจะออก EP 2ได้นะ วันนี้พี่เมย์ไม่อยู่บ้านแล้วค่ะวันนี้ออกไปเชียง ลุงบอกว่าเสียงใสๆแบบนี้เกินร้อยนะแต่ผอมแห้งแรงน้อย
ร่างกายไม่ไหวแต่ใจเกินร้อยนะ
<laughs> น้ำหนักเดิม50ตอนนี้เหลือ46อ่ะ หายไปกี่โล7โลไปลง นินก็หายไป10โล แข่งกันผอมค่ะ
มันเท่าแล้วใช่ไหม
ใช่เศร้าเท่าแล้ว ต้นงิ้วมันเริ่มออกใบแล้วนะลุงเนี่ย นี่ก็ต้นงิ้ว
แตกใบอ่อนแล้ว
แตกใบอ่อน
ดอกร่วงหมดแล้ว
เขาเก็บดอกไปหมดแล้วอ่ะ เขาชอบปลูกข้างทางเนาะแล้วก็ต้นสัก
ดอกงิ้วได้ราคาไปตากแห้งอ่ะ
โล400แน่
เราไปทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวไง
ซอยน้ำเงี้ยว
ข้าวซอยน้ำเงี้ยวนี่ทางไหนอร่อยนู่นอ่ะแม่สายใช่ไหม
ไม่สายไม่จันนะลุง
แม่สายแม่จันจะเยอะข้าวซอยน้ำเงี้ยว
ใช่
ถ้าเชียงใหม่ก็เป็นข้าวซอยกะทิ หมี่กรอบใช่ไหม
ใช่เชียงใหม่ทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวแต่ก็ไม่ได้ใส่ดอกงิ้วอ่ะ
กระดูกหมู
น้ำซุปก็จะเป็นมีกระดูกหมูลุงนินชอบมาก แต่ถ้าเป็นของเชียงใหม่จะเป็นข้าวซอยหมี่กรอบเนาะแล้วก็เป็นกะทิ
กรอบอร่อยนะ ไก่
มีน่องไก่
อร่อย
เวลากินเขาก็จะกินกับหอมแดงใช่ป่ะ เนี่ยข้างหน้าตรงนี้ค่ะเป็นสวนสัตว์หมดเลยนะ ขวามือค่ะ
มีวัดไหว้พระธาตุได้ครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะ
เดี๋ยวตรงถึงด่านจะมีทางแยกลงไป ชมไปเรื่อยนะคะเดี๋ยวถ้าเน็ตหลุดก็หลุดเลยนะคะตรงนี้เราจะขึ้นถึงกลางดอยหลวงแล้วค่ะ
อันนี้ถึงด่านนะครับ
ถึงด่านมันจะมีด่านเดียวค่ะตรงนี้ ถ้าแยกซ้ายมือลงไปก็จะไปวัดบ้านหลวง วันนี้เขาไม่ตรวจเลยลูก
ครับ
ไม่ตรวจ ไม่ตรวจเราก็ไปต่อ ขวามือจะเป็นต้นไผ่ใช่ไหมลุงไผ่เยอะมากเลย เริ่มค่อยดีนะคะ จะติดติดหลุดหลุดนะ เพราะว่างวดที่แล้วพยายามจะไลฟ์แล้วก็ให้ดูลุงนินไซส์โค้ง แล้วมันหลุด เดี๋ยวดูนะว่ารอบนี้มันจะหลุดไหม พอเลยทางก็จะเป็นคดเคี้ยวแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่เคยมาก็ระวังหน่อยเนาะ
อืมหน้าฝนนี่ต้องระวัง
ขับรถ หน้าฝนต้องระวังนะคะ ถ้าถนนลื่นค่ะ ถ้าจะมาแถวดอยอย่างเงี้ยต้องเช็คยางใช่ไหมลุง
ยางสำคัญที่สุดลมยางนะ
ยางแล้วก็ลมยางนะคะสำคัญสุดเลยงวดที่แล้วรถลุงไม่มีแรงเนี่ย
ยาง ถ้าใช้เกิน2 ปีก็ใช้ทุกวันก็เปลี่ยนได้แล้วยาง
เนี่ยถนนมันจะเป็นแบบลูกคลื่นนะคะ
มันลื่น แล้วยางมันจะแข็ง
ต้นไม้มันก็เริ่มแตกใบแล้วลุง รถเก๋งเขายังมาได้เลยเนี่ยคันเล็กข้างหน้าน่ะ
ได้
นะคะ ข้างหน้าเป็นรถเก๋งนะคะน่ะ
ศาล
คันนิดเดียวเอง
เจ้าพ่อเนาะ
เนี่ยค่ะถึงศาลเจ้าพ่อดอยหลวงแล้วค่ะ
นมัสการ นมัสการหลวงพ่อ
ต่อจากศาลเจ้าพ่อดอยหลวงก็จะเป็นทางลง เมื่อกี้พอตรงลงเนินอ่ะ สัญญาณมันจะหาย แล้วต่อเอง
ทางคดเคี้ยว
รถเก๋งก็มาได้นะคะ แต่ว่าต้องเช็คสภาพรถเนาะ ไหนยาริสใช่ป่ะลุงคันเล็กๆสีดำน่ะ
ไม่รู้คนได้คน
ฮอนด้าหรือยาริสไม่รู้ แต่ชาวบ้านก็ใช้กระบะกันเนาะ ตรงนี้ก็กระบะนะคะ มีเมื่อกี้อันเดียวอะที่น่ากลัวค่ะ ที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่ละ สบายๆ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ ดูลุงนินขับรถ
มีสัญญาณเตือนโค้งอันตรายนะ
ใช่
ตรงนี้ก็อันตราย ลดความเร็ว
ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ นะคะ มันจะเริ่มเข้าโค้ง จุดนี้ก็
ไปครับ
พอโค้งแล้วก็ขึ้นใช่ไหมลุง แล้วก็ขวา ทางมันจะมีน่ากลัวอยู่แค่2ช่วงเนี่ย พูดมากลมปอด
นี่กันไก็จะมีป้ายลิงนะ
แล้วก็ไอ แล้วจะไม่เตือนลิงนะคะ เนี่ย
ต้องระวังลิงว่างั้น
เคยมีคนเจอนะคะ ลิงมันข้ามถนนเนี่ย
แต่โรงเรียนมาไม่เคยเจอทีนะ
แต่ลุงนินกับพี่เมย์ไม่เคยเจอนะ
ทีนี้โค้งเยอะหน่อยละ
ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็โค้งเยอะหน่อย ตรงนี้ก็ต้องระวังค่ะ มีคนถามนะ มี FC พี่เมย์ถามว่า มาพร้าวถนนน่ากลัวไหม อันนี้ถ่ายให้ดูเลยนะคะ น่ากลัวไหมลุง
ไม่น่ากลัวหรอก
ไม่น่ากลัวนะคะ
ไม่น่ากลัวเหมือนไปแม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนน่ากลัวกว่า เด่นชัยก็น่ากลัวใช่ไหมลุง ลำปางเด่นชัยน่ะ ลุงยอมเลยอะ
อันนี้ก็ลงแล้ว
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ โล่งละ พ้นดอยตรงกลางดอยหลวงมาก็สบายแล้วค่ะ
ก็มีโค้ง
เขามีการสร้างถนนใหม่อะค่ะ ถ้ายังไงเราก็อ้อมมาทางแม่แตงก็ได้ค่ะ แม่ริมแม่แตง จะสะดวกกว่า อีกปีนึงมั้งลุงว่าใช่ป่ะ
เป็นปี
เนี่ยพี่เมย์จะชอบถนนแถวเนี้ย ชอบถนนแถวเนี้ยถ้าหน้าฝนนะ
ป้ายลิงจะเตือนเพราะว่า
ใช่
น่าจะมีลิงเยอะอยู่ในป่า
ลิงน่าจะเยอะนะคะอยู่ในป่า
แต่ว่ามันไม่ค่อยมารบกวนหรอกเพราะไม่มีใครให้อาหาร ถ้าเกิดคนให้อาหารนะครั้งหนึ่งนะมันจะจำนะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะมารอไง เห็นป้ายลิงมีตลอดนะ
เขาจะมีป้ายเตือนลิงตลอดนะคะ
ก็โค้งซ้ายโค้งขวาขึ้นลงขึ้นลงประมาณนี้
ตรงนี้ไม่น่ากลัวแล้วค่ะไม่โค้งเยอะเหมือนตอนแรกแล้ว
แต่ถ้าไม่เคยขับไม่ชำนาญทางก็
ต้องระวังเนาะ
ต้องระวัง
นี่ถ้าเป็นหน้าฝนนะตรงนี้ลุงจะสวยมากหน้าฝนเนี่ยไอ้พวกต้นสักมันจะสวย
หน้าฝนเรื่องต้องระวัง
ใช่ โค้งหน่อย แล้ววันนี้
ตัดหญ้า
เจ้าหน้าที่เขาตัดหญ้าค่ะ นี่อะค่ะแถวเนี้ย แถวนี้ถ้าหน้าฝนนะมันจะดูสบายตาที่สุดเลยอะแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งมันก็จะแห้งๆถนนมันจะสวยมากเลยนะตรงเนี้ย
ต้นสัก
มันเป็นต้นสัก
ทำผัดไป
เขาจะปลูกป่าสักทั้งนั้นเลยค่ะขวามือที่เราเห็นอยู่อะ สีน้ำตาลก็ต้นสัก ซ้ายมือก็ต้นสัก น่าจะชื่อบ้านป่าสักด้วยมั้งใช่ไหม นะลุงนะ เดี๋ยวเราก็จะถึงทางเข้าน้ำตกบัวตองใช่ไหมลุง สมัยก่อนลุงเคยพามาเที่ยวโควิดมาก็บ้านใครบ้านมันนะ
เที่ยวไหน ไม่เปิด
เขาก็ไม่เปิดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นหน้าฝนนะตรงนี้จะสวยมาก
มีลิงต้องระวังลิง
ใช่เวลาเราถ่ายรูปออกมานะมันจะดูดีมากเลย แต่หน้าแล้งก็ตามที่เห็นนะคะใบสักมันร่วงไปหมดแล้ว
ไหน
ขวามือก็จะเป็นต้นสักค่ะ ตรงนี้ก็สวยนะลุง แล้วดินข้างล่างมันจะเป็นดินออกแดงๆอะค่ะ
เห็นยาก
พอหน้าฝนน่ะ ต้นสักมันจะเป็นออกสีแดงเนาะ ตัดกับใบสีเขียวๆอะสวย ป้ายเตือนลิงอีกแล้วค่ะ
ก็เข้าเขตอำเภอแม่แตง
เข้าเขตอำเภอแม่แตงแล้วนะคะออกจากพร้าวมาแล้ว ถนนก็จะเป็นโค้งๆอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็ไม่ต้องขับเร็วมากนะ80 90พอ
ลุงขับประมาณ 80-90 อีก56 กิโลค่ะถึงเชียงใหม่ นี่ไงที่บอกว่าต้นสักมันจะเป็นสีแดงอ่ะ
ตรงนี้จะต้องจัดเป็นสีแดง
เนี่ยเห็นต้นสักไหมคะมันจะเป็นสีแดงเพราะว่าดินข้างล่างมันเป็นดินแดงอะค่ะ
แล้วแต่สภาพดิน
แล้วแต่สภาพดินแล้วพอหน้าฝนแล้วมันจะสวยงามมากเลยนะตรงเนี้ย เน็ตมันก็จะติดๆหลุดๆนะช่วงเนี้ย แล้วก็จะดีอีกทีหนึ่งก็ตรงแม่แตงอะค่ะ อันนี้มันเป็นกลางเนาะ
บ้านป่าสักงาม
เนี่ยค่ะชื่อมันก็สมเลย
3 กิโล
บ้านป่าสักงามว่างั้น ไม่
ตัวนี้ สักนะเนี่ย
ใช่
ส่วนใหญ่
ต้นสักทั้งนั้นเลย ยังดีเนาะปีนี้เรามาเราไม่เจอไฟไหม้ข้างทางเนาะ
ไหม้ไปแล้วก็
นั่นแหละ
โดนเผาไปแล้ว
แต่มีรอยเผานะคะ พอรอยเผาขึ้นมาก็ควันเนาะ
เผาไปแล้ว
ที่เราเห็นควันไกลๆที่บ้านเราป่ะเนี่ย
ควันมันจะไม่ขึ้นสูงหรอก มันจะเลี่ยดิน
แล้วควันที่นี่แปลกอะมันจะไม่ขึ้นสูง มันจะอยู่เลี่ยดินใช่ไหมลุง <coughs> คนที่เพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าพี่เมย์ไลฟ์อะไรนะ พี่เมย์เข้าเชียงใหม่นะคะ มันจะมีบางช่วงที่เน็ตมันหายแล้วมันก็หมุนติ้วๆ ตรงนี้ก็เป็นต้นสักนะคะ
สักเป็นออกสีแดง
มันจะเป็นต้นสีแดง
ต้นสักออกเป็นสีขาว
ๆ ใช่ จะถึงทางเข้าน้ำตกบัวตองแล้วค่ะ อยู่ซ้ายมือ เขาน่าจะปิดไหมลุง
ไม่แน่ใจ
เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ทางเข้าน้ำตกบัวตองค่ะ
อาจจะเปิดแล้วก็ได้
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เราก็ไม่ได้ไปนานแล้ว
หน้านี้น้ำคงไม่เยอะอะไร
มันหน้าแล้งเนาะ
จะมีน้ำตลอดทั้งปี
โหดูต้นสักขวามือมันผลัดใบหมดแล้วลุง ไปเรื่อยๆ อันนี้ลงอย่างเดียวเลยใช่ไหมลุง
ลง
เมื่อกี้ลุงขึ้นดอยตอนนี้ลงอย่างเดียวเลยนะคะ
ไหนก็47 กิโล
เนี่ยลงยาวเลย เขื่อนแม่งัด 10 กิโล เชียงใหม่ 47 กิโล ซ้ายมือตรงนี้เป็นตลาดของป่าใช่ไหมที่เขามาขายกัน เขื่อนแม่งัดมันไปทางนี้ค่ะ
ว่าไป
เลี้ยวขวา นะคะขวามือนะ เป็นไปเขื่อนแม่งัด
นี่ก็ลงตลอดนะ
ลงยาวเลย เพราะเมื่อกี้ลงขึ้น ข้างหน้าก็จะเป็นถนนแบบนี้ตลอดละ จะไม่มีอะไรแล้วพี่เมย์สิ้นสุดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวค่อยไลฟ์คุยกันใหม่เนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย